สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ครูเอกจะพาพวกเราไปติดตามงานค้างกันว่างานค้างของเราจะดูได้จากที่ไหน อันดับแรกเลย ไปที่เว็บไซต์ของครูเอก bit.ly/eksakhit หลังจากนั้นนักเรียนเลื่อนลงไปด้านล่างสุด จะมีคำว่าติดตามงานค้าง คลิก หลังจากนั้นจะมีหน้าหลักอีกหนึ่งหน้าเป็นหน้าที่จะมีรายชื่อ และลิงก์ที่จะเข้าสู่ในเรื่องของที่เราจะเข้าไปดูชิ้นงานของพวกเราว่าเราค้างวิชาอะไรบ้าง ให้นักเรียนตรวจสอบเลขที่ของตัวเองก่อน หลังจากนั้นคลิกเข้าไปในรายวิชาที่ตนเองจะเข้าไปดู มาแล้วเจ้าตัวหน้านี้จะเป็นรายวิชาที่พวกเราได้เข้ามาเลือก สังเกตได้จะมีแถบแบ่งแยกของใบกิจกรรม ทั้งหมดด้วยกันอยู่2สีคือ สีขาวและสีเทา โดยที่ตัวเลขต่างๆเหล่านี้เป็นตัวเลขสำหรับนักเรียนที่ยังค้างการส่งงาน ใครที่ไม่มีเลขที่ดีใจได้เลยจ้า พวกหนูส่งงานเรียบร้อยแล้ว หมายเลขนี้สามารถคลิกเข้าไปได้เลย เพื่อที่เราจะเข้าไปสู่ใบกิจกรรม และทำกันมา นั่นเองนะจ๊ะ แค่นี้เองง่ายๆ ไม่ยาก อย่างไรรบกวนติดตามเคลียร์ภาระงานทั้งหลายแหล่ให้ครูเอกด้วยนะจ๊ะ